โอ้ยกว่าจะได้กินตำซั่วสักครกนี่นะคะ ที่เมืองไทยเดินตลาดก็มีมะละกอเต็มไปหมด แต่ที่อังกฤษมะละกอหนึ่งลูก 15 พาวด์เลยนะคะ จะพูดกับเพื่อนฝรั่งฉันก็บ่นว่า it's too expensive ก็รู้นะคะว่ามันแพง สุดท้ายก็เลยต้องหันมาตำแครอทซั่ว เส้นขนมจีนก็ไม่มีขาย ก็ต้อง boil the noodles myself มะเขือเทศสีดาเหรอคะ ก็ปลูกเองในสวนเล็กๆหลังบ้านเนี่ยค่ะ กว่าจะได้กินแต่ละคำ มันไม่ใช่แค่รสชาติของตำซั่วหรอกนะคะ แต่มันคือรสชาติของความพยายามของการไม่ยอมแพ้ในต่างแดน บางทีชีวิตก็เหมือนตำซั่วนี่แหละ ของที่เคยกินง่ายๆก็กลายเป็นยาก ของที่เคยธรรมดาก็กลายเป็นมีคุณค่าขึ้นมาซะงั้น กว่าจะได้กินหนึ่งครก ฉันก็ได้เรียนรู้ว่าความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ what we eat เรากินอะไร แต่อยู่ที่ how we make it เราทำมันอย่างไร ตำซั่วครกนี้ไม่ใช่แค่ของกินนะคะ แต่มันคือรสชาติของชีวิตจริงๆ